สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile กันเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปลุยทีม สาม เวลา สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ ร้อย คนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ทีม น่าจะประมาณนี้นะครับผม สามสิบห้า ทีมนะครับ หนึ่งร้อย คนเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะเจอเพื่อนร่วมทีมแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ฟาร์มก่อนนะ คือตอนนี้เราก็ต้องเอาโดดร่มมาเราต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับผม ก่อนที่จะไปห่วงเพื่อนร่วมทีมนะ นี่ก็ฟาร์มก่อนนะ มีอะไรเก็บให้หมด ของมันต้องอยู่กับเราคนเดียวฮะ เดี๋ยวดูกล่องส้มดิ กล่องส้มนี่ผมบอกเลยว่ามันจะมีปืนที่แต่งครบมาก นี่ไง พี ดี เอส ดับเบิลยู ครับ ห้าสองแปด ครับ อันนี้คือมันแต่งเต็มให้เราแล้ว เราก็แค่ยิงอย่างเดียวครับ ปืนนี้ แต่มันก็เล่นสบายนะปืนเนี้ย นิ่งอยู่ครับ ที่เหลือก็อยู่ที่เราครับ ยิงโดนไม่โดนนะ อ่า เก็บไปก่อน มีคนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย นั่นใคร นั่นใคร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแน่ ทำเป็นย่อง ทำเป็นย่อง นี่แตกหนึ่งเลย ย่องแบบนี้ก็ตายดีครับ อ่า มานี่ มานี่ มันยังไม่มีไอตัวแบบชุบตัวเองเนาะ เราก็เก็บสบายครับ เดี๋ยวเราวิ่งดูก่อน เผื่อมีเพื่อนมาครับ ค่อยๆออก ค่อยๆออกไปฮะ สำรวจ สำรวจพื้นที่ครับ มีใครมาไหม เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียง ใครมาหรือเปล่า เฮ้ย นี่ไง นี่น่าจะเพื่อนมันนะ ปั๊บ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  เรียบร้อย แต่ผมว่าน่าจะมีอีกตัว นี่ไง นี่ไง กด ยู เอ วี ครับ เราต้องสแกนหานะ ถ้าเรามีนะ คือมันแบบสำคัญมากนะครับ ต้นเกมนะครับ ยู เอ วี เนี่ย ไม่ใช่ว่าต้นเกม สำคัญทั้งเกมเลย อยู่ตรงไหนอะ ไหนดู นี่ไง ทำเป็นย่องมา แตกไปซะ สามคนแล้วครับ ไม่รู้ว่าตีเดียวกันหรือเปล่านะ นี่เราได้ที่ชุบมาแล้ว หมวกกันแก๊สเราก็เป็นสีส้มแล้วครับ สีส้มนี่คือแบบ อ่า มันทนที่สุดนะ หมวกกันแก๊สนะครับ ยู เอ วี เนี่ยผมบอกไปเลยว่ามันจำเป็นทั้งเกมเลยนะครับ ถ้าเล่นด้วยกัน สาม คนผมว่าแนะนำมีคนหนึ่งก็เอา ยู เอ วี ไว้ด้วยก็ได้ครับ คืออันนี้ ยู เอ วี ใหญ่นะครับ ยู เอ วี ใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ไง สแกนทีแบบเห็นทั้งแมปอะครับ ถ้าเป็น ยู เอ วี เล็กมันจะแบบแค่รอบๆนะครับ ดูอันนี้ ยู เอ วี ใหญ่คือแบบเห็น เห็นทั้งแมปไปเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปแอบยิงสักคนสองคนนะครับ ข้างหน้าครับ ไม่รู้ว่าเราจะยิงเขาได้หรือเขาจะยิงเราได้นะครับ ปาวิ่งไป อืม ตรงนี้ปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เหลี่ยมนู้น เหลี่ยมนู้น อยู่ตรงไหนเอ่ย เฮ้ย มีคน อันนี้มา สกิลมา หลบก่อนนะครับ โอ้โห เกือบแตก ปั๊มเกาะก่อน เดี๋ยวมันมาเอาเราแน่นอน ผมว่าไอ้ตึกตรงข้ามมันนี่ไง ยิงก่อน อุ้ย เกือบยิงไม่โดน ซ้ำต้องรีบซ้ำครับ เดี๋ยวมันชุบตัวเอง เดี๋ยวเราตายอะ ผมว่าไอ้ตึกฝั่งตรงข้ามอะ มันเป็นคน skill ใส่เราแน่เลย เพราะมันอยู่ที่สูงไง มันเห็นเรา แต่คนที่วิ่งมาจะยิงเราเมื่อกี้ น่าจะเป็นเพื่อนมันนะครับ ไม่เป็นไร เราฆ่าไปละ เราถอยก่อน อ่ะ วิชากระโดดกบครับ วิชานี้คือใครเล่นนี่ต้องใช้แน่นอนนะ ผมบอกไว้เลย มันเป็นวิชาที่แบบวิ่งไวสุดแล้วฮะ ไปเรากลับไปที่เดิมครับ ไปหาของก่อน ตอนนี้อยากได้ ยู เอ วี เพิ่มครับ อุ๊ย แต่ตอนนี้เงินเราแบบมีตั้ง หมื่นเจ็ดพัน แล้วรวยมากเลย อ่า ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่บน iPad Pro เอ็ม วัน นะครับ เอ้ย เอ็ม ทู ครับ iPad Pro เอ็ม ทู นะครับ ภาพมันก็แบบจะสวยๆ ลื่นๆเลยนะครับผม ก็ เอ ฟ พี เอส ประมาณ ถ้าผมเดาก็น่าจะ หกสิบ ครับ แต่จอของ iPad Pro มันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ต้องรอดูตัวเกมอัปเดตมาอีกทีว่า ระบบกราฟิกอ่ะ มันจะปรับได้ประมาณไหนนะครับ คือตอนนี้ผมที่ผมดูๆมาผมว่า iOS อ่ะ ได้เปรียบสุดแล้วครับ ก็คือทางภาพ เอ ฟ พี เอส อะไรพวกนี้นะ ส่วน Android ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่มีมือถือ Android นะครับ ก็ต้องใครที่มีมือถือ Android แรงๆ ก็ลองดูครับว่าได้ ได้ เอ ฟ พี เอส เท่าไหร่ครับ อันนี้ของผมเดาผมน่าจะ หกสิบ นะ กราฟิกก็มันก็ไม่ได้สวยอะไรมาก มันก็แบบยังมีแตกๆครับ ภาพนะครับ แต่ก็สวยแหละ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ที่ชุบ เยอะจัดเลยที่ชุบเนี่ย แนะนำนะทุกคน ถ้าเล่นเป็นทีมนะ ที่ชุบนี่จำเป็นมากนะครับ ควรมีติดตัวไว้นะครับ ทุกคนเลย คือสมมติเวลาเราโดนยิงน็อกใช่ไหม แล้วเพื่อนเราอ่ะสามารถเทรดแทนได้ครับ แล้วเราก็ชุบไป แต่ถ้าสมมุติเราโดนยิงน็อก แล้วเพื่อนเราก็ยิงฝั่งตรง ฝั่งตรงข้ามน็อก แต่ถ้าเราไม่จบมานับ แล้วเรามาชุบพวกเดียวกันอ่ะ ถ้าเพื่อนฝั่งตรงข้ามมา อีกคนนึงมันจะเล่นไม่ได้นะครับ อันนี้สำคัญนะ ควรมีไว้ เดี๋ยวผมยิงตรงนี้ก่อน เหมือนมีคนอยู่บนหัว โดนไหมเนี่ย ไม่โดน เฮ้ย แสดงว่ามันต้องมีที่หลบ มันเลยไม่โดนนะครับ ตอนนี้เราเก็บไปสี่คิวแล้ว อันนี้ใยแมงมุมไปไหนละ เอาไว้ดูแบบตำแหน่งศัตรูใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นที่กล่องกระสุนนะ ยู เอ วี กดไป ยังอยู่ที่เดิมครับ น่าจะอยู่ในห้องอะไรสักห้องนี่แหละครับ ไปยิงมันก่อน มันแบบเห็นมันในแผนที่แล้วรู้สึกแบบคันไม้คันมือฮะ อ้อมไป แต่เวลาเราจะยิงเราต้องสังเกตด้วยครับ แต่ตรงนี้มีหนึ่งคนนะผม ถ้าผมยิงตรงนู้นตรงนี้ยิงผมแน่ เอ้ย โดนไหมเนี่ย <laughs> ยิงไม่โดน เรียบร้อย ยิงแทบไม่โดนนะแต่เมื่อกี้ถ้ามันหันมันเห็นเรานะ ผมว่าเรามีโอกาสน็อกอยู่นะ เราจะยิงแบบเปิดจุดไปเลยไม่ได้ เราต้องแบบสำรวจรอบๆด้วยนะครับว่ามีคนอยู่หรือเปล่า ไม่งั้นถ้าเรายิงไอตัวที่ข้ามถนนไปนี่คือเราโดนยิงฟรีนะครับ พยายามสังเกตในแผนที่ด้วย อุ้ยมีคนยิงมา รีบหลบรีบหลบ เนี่ยมันจะมีขึ้นสีแดงๆนะครับ ก็คือมีคนใช้ skill ใส่เรานะครับ ในบริเวณตรงนี้เราต้องหาแบบในบ้านหรืออะไรพวกเนี้ย รีบหลบเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราตาย มีคนนะสองคน อุ้ยเกือบเกือบเกือบ โอ้โหโผล่มา ไม่รู้ว่าคนหรือบอทนะอันนี้ ข้างหน้ามีอีกหนึ่งครับ เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ นี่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 หนู ยิงทีละนัด ยิงรัวๆไม่โดนนะต้องยิงทีละนัดปัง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  เรียบร้อยหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อย หมดยังอ่ะ เดี๋ยวเก็บของก่อน แต่ข้อเสียของเกมนี้คือเวลาเราแบบ เปิด ไอตัวช่วยเล็งอะครับบางบางทีมันล็อกอะครับ มันล็อกอะแล้วมันแบบขยับจอไม่ได้เวลาโดนยิงนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมกำลังจะฝึก เอ้ย โอ้โห ไม่ทันนะ แต่เมื่อกี้ผมว่าผมจะเล็งขึ้นไปนะ แต่ เป้ามันไม่ขึ้นนะครับ เป้ามันติดอยู่ข้างล่างครับ ตรงเท้ามันน่ะ เหมือนมันล็อก ล็อกตรงเนินเขาพอดีอะครับ คือมันจะเลื่อนไป มันไม่ มันไม่แบบไม่ไปอะครับ ผมเซ็งตรงนี้มากเลย เมื่อกี้ผมพยายามแบบจะเลื่อนขึ้นนะ แต่มันไม่ไปจริงๆครับ มันดูแบบ ยังไงอะ อืดๆไปเลยฮะ นี่เราก็อยู่ในคุกครับ ไม่รู้จะมีคนหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่มีคนนี่คือเราแบบ ได้โดดร่มนะครับ ถ้าหมดเวลาหนึ่งนาทีนี่ครับ เห็นไหม ที่มันจับหนึ่งนาทีสี่สามวิเนี่ย ถ้าหมดนี่คือเรา ไม่ต้องสู้กับใครครับ เราได้ไปโดดร่มในแมปครับ แต่ถ้าภายในเวลา ห้าสิบกว่าวิเนี่ย ถ้ามีคนเข้ามาเราจะต้องสู้นะครับ เพื่อที่เราจะออกไปนะ เฮ้ย มีคนมาว่ะทุกคน มา ต้องเข้มๆหน่อย ไม่รู้อะ ผมวิ่งใส่อย่างเดียว ปุ้ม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  เรียบร้อย กลับมาแล้ว ลงตรงไหนดีทุกคน อุ้ย แต่เพื่อนเราก็ตายฮะ ผมจะ มีเงินพอช่วยเพื่อน เอ้ย พอพอ ชุบเพื่อนใช้ประมาณ อ่า สี่พัน นะครับ เดี๋ยวไปชุบข้างหลังดีกว่า เดี๋ยวตรงนี้เรารีบฟาร์มของก่อนครับ เราไม่มีของเนาะ กระทรงกระสุนอะไรรีบเก็บมา ไม่รู้เราจะได้ไก่หรือเปล่าครับทุกคน ถามว่าได้เล่นง่ายไหม มัน มันก็เล่นง่ายนะ แล้วผมชอบด้วยเกมเนี้ย ก็คือแบบ มันมีคนให้เรายิงได้ตลอดอะครับ มันไม่เหมือนแบบเกมอื่นที่แบบ มันหาคนยากอะครับ หาคนยากไม่พอเราแบบบอทมันเยอะกว่าครับ แล้วบางทีเราต้องวิ่งหา แต่เกมนี้คือแบบถ้าสมมุติเรายิงปุ๊บใช่ไหม คนอาจจะมาหาเราครับ คนมันจะมาหาเรานะ เราแทบไม่ต้องวิ่งไปหาครับ มันทำให้เรา ให้เราแบบไม่ค่อยง่วงนอนครับ เป็นเกมอื่นนี่คือแบบวิ่งอย่างเดียว วิ่งหาอย่างเดียว ง่วงนอนก็ง่วงฮะ ตอนนี้เรามี เจ็ดพัน ครับ เดี๋ยวเราไปซื้อเพื่อนฮะ ตัวนี้เปิดได้ไหม อ้าว ไม่ได้ แต่เท่าที่ผมลองเล่นมา คือมันสนุกนะ เวลายิงอะไรพวกเนี้ย มันเหมือน พี ซี เปียบเลย เนี่ย ซื้อเพื่อนก่อน เฮ้ย โอ้ ไม่ทันนะครับทุกคน โอ้โห เมื่อกี้ถ้าผมแบบรู้ตำแหน่งมันนะ อื้อหือ เดี๋ยวดูตรงนี้ดิ มันจอด โอ้โห ก็นึกว่าเป้าจะไกล <laughs> ยิงไม่โดน ดิดเกิน ไปเดี๋ยวเราไปเนียนนะ โอ้ มันขับรถหนีอ่ะ เหลือเจ็ดทีมครับ สิบเอ็ดคนเนาะ อุ๊ย กระตุก ไม่ใช่กระตุกดิ ปิง แต่ข้อเสียของเราคือตอนนี้คือเราแบบเสียเปรียบของแบบพวกโซนประเทศอื่นนะครับ เพราะว่ามันปิงนะครับ บางทีอ่ะ เท่าที่ผมดูรีเพย์นะ เวลาโดนยิงอ่ะ ฝั่งตรงข้ามที่เห็นตัวเราก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเห็นตัวเขานะ ทั้งๆที่ผมแบบเป็นคนยิงเขาก่อนนะครับ เห็น เห็นเขาแล้วยิงเขาก่อน แต่ฝั่งนู้นเนี่ยเห็นตัวเราแล้วก็ยิงเรา แล้วเราค่อยยิงเขา เออเนาะ โอเค เดี๋ยวฟาร์มก่อน ให้เพื่อนนำครับ แต่ตอนวงเล็กเนี่ยผมมันโคตรระทึกเลยทุกคน คือเราไม่รู้มันอยู่ตรงไหนบ้างครับ มันไม่ได้อยู่ในบ้านแบบเป็นจุก ก็คือมันจะมีตามพงตามเขานั่นเจอแล้วหนึ่ง โอ้โห เพื่อนเอาละ ไป ตามเพื่อนไป บางทีปุ่มมันก็เยอะเกินนะ ผมก็งงๆเหมือนกันนะ โอ้ย โหลด โหลดเอามันดับแบบนี้เหรอ นี่ไงหนึ่งตัว ปึ๊บ เรียบร้อย ตามไป เดี๋ยวค่อยเก็บของครับ เฮ้ย ข้างบนมีอีกตัว โอ้ย ยิงไม่โดนเลย ต้องไปเอามันให้ได้ครับ ตายเลยไหมเนี่ย ตายแล้ว เฮ้ย <laughs> ยิงไม่โดนเหมือนกัน สวย โอเค เราได้ที่ชุบครับ เนี่ย ทีนี้เราก็ระแวงแล้วครับ อุ้ย นี่หนึ่งตัว อุ้ย ปาระเบิดมา เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปยิงก่อน เดี๋ยวมันชุบ โอเค เพื่อนเก็บเรียบร้อย เปลี่ยนหมวกแป๊บ เนี่ยผมแบบ คือถ้าสมมุติมันมีกำแพงแล้วยิงอ่ะ เรายิงใส่มันยากนะครับ ถ้ามือเราไม่นิ่งพอนะแบบ คุมปืนไม่ได้อะ อยู่ตรงไหนอะ เอ้ย กำแพงรั้วเหรอ ตรงไหนอะ อ๋อ ตรงนั้น ปั้ม เอ้า เอ้ย มีคนตรงนี้ ผมเปิดแบบปีนกำแพงออโต้ไง แล้วมันแบบ เรียบร้อย เดี๋ยวยิงตรงนู้นน่ะ ตรงไหนยิงเราอะ ข้างหลังเหรอ โอ้โห เรียบร้อยฮะ โห ข้างหลังมันชุบได้ ใช่ปะ โอ้โห เกือบแล้วครับทุกคน เกือบได้กินไก่แล้วอะ ตรงนี้ผมซ้ำตัวข้างหลังดีกว่า คือเวลามันแบบชุบตัวเองใช่ไหม มันจะไม่โดนพิษครับ เลือดมันจะไม่ลดนะครับ ผมพลาด ผมประมาทเอง โอเคครับทุกคน สำหรับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ มารีวิวให้เท่านี้นะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเกมหน้า คลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามว่าอาจจะเล่นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ดูเกมเพลย์ของ Call of Duty Warzone นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับ บ๊ายบาย